มองหากล้องวงจรปิดอยู่ใช่ไหม หยุดเลื่อนเลย ตัวนี้แหละที่คุณต้องการ กล้อง Homemall โฟร์เค เอช หก กล้องคมชัด โฟร์เค ซูม สิบ เท่า ภาพชัดระดับมืออาชีพ เห็นได้ยันป้ายทะเบียนแม้จะอยู่ไกล ไอ พี หกสิบหก กันน้ำกันฝุ่น ฝนตกก็ไม่หวั่น แดดแรงก็ไม่กลัว หมุนได้รอบทิศ คุมผ่านมือถือ ซ้ายขวา สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ขึ้นลง เก้าสิบ องศา ใช้แอป VIODO ภาษาไทยใช้งานง่ายมาก มีไมค์กลับลำโพง พูดโต้ตอบกันได้ สอง ทาง ไฟ แอล อี ดี บวกอินฟราเรด มองเห็นกลางคืนชัดแจ๋ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ ไอ อัจฉริยะแจ้งเตือนทันทีเมื่อตรวจพบคน ปรับมีไซเรนเสียงดัง รองรับเมมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เหมาะทั้งในบ้านและนอกบ้าน ปกป้องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่ารอให้บ้านคุณเสี่ยง กล้องตัวนี้คือคำตอบ ดิมตรัม